เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วสท. มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อพสกนิกรและประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พระองค์ทรงเกื้อหนุนกิจกรรมทางด้านช่างและวิศวกรรมตลอดมา จึงขออัญเชิญพระราชกรณียกิจอันสำคัญทางด้านวิศวกรรม 7 ประการ คือ 1. ด้านวิศวกรรมเครื่องกลการต่อเรือ 2. ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารดาวเทียมและคอมพิวเตอร์ 3. ด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำชลประทาน 4. ด้านวิศวกรรมสำรวจและแผนที่ 5. ด้านวิศวกรรมการขนส่งการจราจร 6. ด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม 7. การส่งเสริมงานด้านช่างโครงการพระดาบส เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้สถิตในหทัยปวงประชาราษฎร์ตลอดกาลนิรันดร์ งานด้านวิศวกรรมเครื่องกลและการต่อเรือ พระองค์ทรงสนพระทัยในงานช่างตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงจำลองเรือรบหลวงศรีอยุธยา ทรงออกแบบประดิษฐ์เรือใบมด ทรงพระราชทานเงินและให้พระราชดำริเรื่องการสร้างหุ่นยนต์ ให้แนวพระราชดำริให้กองทัพเรือออกแบบและต่อเรือรบขึ้นใช้เอง ให้พระราชดำริสร้างเครื่องสีข้าวเครื่องนวดข้าว เครื่องเจาะข้อกระบอกไม้ไผ่เพื่อให้ชาวเขาทำท่อน้ำประปาจากกระบอกไม้ไผ่ แนวพระราชดำริเรื่องเครื่องสูบน้ำแบบต่างๆและเครื่องเติมอากาศ ซึ่งต่อมาได้ชื่อว่ากังหันน้ำชัยพัฒนา งานด้านวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารดาวเทียมและคอมพิวเตอร์ พระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องการสื่อสารมาตั้งแต่เริ่มต้น เนื่องจากทรงเห็นว่าถ้ามีการพัฒนาการสื่อสารได้ดีจะทำให้พระองค์ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกล เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันเวลา ทรงมีพระปรีชาสามารถสูง ทรงประกอบวิทยุเครื่องแร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง สามารถรับฟังวิทยุกระจายเสียงจากประเทศต่างๆในทวีปยุโรปได้ ในปีพุทธศักราช 2511 นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของกิจการสื่อสารทางวิทยุในประเทศไทย คือเรื่องสายอากาศและการแผ่กระจายของคลื่นวิทยุ พระองค์ทรงมีกระแสพระราชดำริว่าระบบสื่อสารทางวิทยุจะไม่มีประสิทธิภาพหากระบบสายอากาศที่ใช้อยู่ไม่เหมาะสมกับสภาพการใช้งาน และผู้ใช้ไม่มีความรู้ความเข้าใจเพียงพอ เรื่องนี้พระองค์ท่านได้ทรงทดลองด้วยพระองค์เอง ผลของการทดลองได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องรับไปศึกษาค้นคว้าปรับปรุงแก้ไขรวมทั้งรับไปประดิษฐ์สายอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงเหมาะสมกับความต้องการใช้งาน แล้วพระราชทานให้แก่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจใช้ประโยชน์ต่อไป พระปรีชาสามารถอันสูงส่งในด้านวิศวกรรมสื่อสารนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปอย่างกว้างขวางแก่ผู้ที่อยู่ในวงการสื่อสารของประเทศโดยทั่วหน้า นอกจากนี้ยังทรงสนพระทัยในความก้าวหน้าทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมเพื่อยังประโยชน์ทางการศึกษาโดยทรงโปรดให้มีการสอนหนังสือผ่านดาวเทียมจากพระราชวังไกลกังวลไปสู่ชนบท และทรงโปรดคอมพิวเตอร์ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรภาษาไทยภาษาบาลีใช้ในคอมพิวเตอร์และพระราชทานเป็นสคส.แก่ประชาชนทั่วไป งานทางด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำชลประทาน ในด้านการพัฒนาแหล่งน้ำได้ทรงส่งเสริมการอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธารเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ป้องกันการกัดเซาะผิวหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์ นำน้ำจากแหล่งน้ำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในหมู่บ้านในรูปแบบของโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก พระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมตามท้องถิ่นต่างๆมีโครงการพระราชดำริเพื่อพัฒนาลุ่มน้ำต่างๆหลายต่อหลายโครงการทุกภาคทั่วประเทศ ในด้านชลประทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งในเรื่องการจัดสรรน้ำและควบคุมปริมาณน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติสำหรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในด้านอุปโภคบริโภคและการเกษตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการชลประทานทั่วทุกภูมิภาค อีกทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรระบบชลประทานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนกั้นน้ำขนาดใหญ่ ฝายน้ำล้นขนาดเล็ก อ่างเก็บน้ำหรือคูคลองส่งน้ำบางโครงการได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนดำเนินการส่วนหนึ่งด้วย ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แก้ไขสภาพพื้นที่พรุซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางในภาคใต้ตอนล่างให้ได้ประโยชน์การใช้ที่ดินสูงสุด หากในบริเวณใดของประเทศขาดแคลนน้ำพระองค์ท่านจะทรงสำรวจว่าสามารถจะทำฝนเทียมได้หรือไม่ โดยทรงเป็นผู้คิดค้นและพระราชทานแนวพระราชดำริแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปดำเนินการ ประชาชนจึงมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคไม่เดือดร้อนและเรียกฝนเทียมนั้นว่าฝนหลวง งานด้านวิศวกรรมสำรวจและแผนที่ ในด้านวิศวกรรมสำรวจและแผนที่ทรงเป็นนักสำรวจและเชี่ยวชาญการใช้แผนที่อย่างแท้จริง ในการเสด็จพระราชดำเนินยังภูมิภาคต่างๆของประเทศจะทรงนำแผนที่ไปด้วยทุกครั้ง แผนที่ดังกล่าวทรงจัดเตรียมตัดต่อด้วยพระองค์เอง โดยทรงศึกษาภูมิประเทศจากแผนที่อย่างละเอียด ในขณะเสด็จพระราชดำเนินก็ทรงตรวจสอบแก้ไขโดยใช้ข้อมูลและอุปกรณ์เท่าที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิผล เพื่อให้ได้รายละเอียดอันถูกต้องสำหรับการวางแผนและกำหนดรูปแบบเบื้องต้นของโครงการพัฒนาต่างๆนอกจากนี้ยังทรงสนพระทัยและใช้ประโยชน์จากภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางดาวเทียมสำรวจทรัพยากร ดาวเทียมอุตุนิยม และข้อมูลสนามประกอบด้วย เป็นการยากที่ผู้หนึ่งผู้ใดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างประเทศจะได้ศึกษาและใช้ประโยชน์จากแผนที่ประเทศไทยอย่างสมบูรณ์เสมือนพระองค์ท่าน งานด้านวิศวกรรมขนส่งและการจราจร ในส่วนของเส้นทางคมนาคมซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาท้องถิ่น ก็ทรงแนะนำให้มีการตัดถนนเข้าไปยังพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในชนบทสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้รวดเร็ว และหน่วยราชการสามารถนำเครื่องมือเครื่องจักรกลเข้าไปพัฒนาเพื่อให้ราษฎรมีความอยู่ดีกินดีและได้รับความสะดวก บางครั้งก็เสด็จพระราชดำเนินสำรวจแนวเส้นทางด้วยพระองค์เอง ถนนที่เกิดจากโครงการพระราชดำริมีอยู่ทั่วภูมิภาค บางสายก็เข้าสู่หมู่บ้านสหกรณ์ บางสายก็เชื่อมระหว่างอำเภอ ทรงห่วงใยพสกนิกรที่อาศัยในเขตชุมชนไม่น้อยไปกว่าพสกนิกรที่อาศัยอยู่ตามชนบทห่างไกล เมื่อเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นในกรุงเทพมหานครก็ได้เสด็จพระราชดำเนินอย่างไม่มีหมายกำหนดการล่วงหน้า ได้เสด็จทอดพระเนตรบริเวณที่เกิดน้ำท่วมตามพื้นที่ต่างๆหลายครั้ง ได้พระราชทานคำแนะนำแก่ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างทำนบกั้นน้ำตลอดจนถึงการขุดลอกคลองระบายน้ำต่างๆและหาแหล่งกักเก็บน้ำเมื่อยามน้ำหลากในโครงการแก้มลิงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น นอกจากนี้พระองค์ท่านยังได้ทรงตระหนักถึงปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร จึงได้ทรงศึกษาและพระราชทานแนวพระราชดำริ การก่อสร้างถนนและการตัดถนนจำนวนมาก อาทิ โครงการก่อสร้างถนนรัชดาภิเษก โครงการถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ โครงการปรับปรุงขยายผิวจราจรถนนราชดำเนิน โครงการขยายสะพานผ่านฟ้าลีลาศ โครงการสะพานคู่ขนานสะพานมัฆวานรังสรรค์ โครงการถนนเชื่อมพระราม9กับเทียมร่วมมิตร โครงการถนนเชื่อมพระราม9กับเพชรบุรีตัดใหม่ โครงการทางคู่ขนานลอยฟ้า ถนนบรมราชชนนี และโครงการพระราม8เพื่อช่วยลดปัญหาการจราจรให้กับประชาชนกรุงเทพมหานคร งานด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ในขณะที่ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ทรงพบว่าน้ำตามลำคลองในกรุงเทพมหานครเน่าเสียเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงทรงแก้ไขปัญหาเรื่องการบำบัดน้ำเสียไปพร้อมกัน ทรงพิจารณาบึงมักกะสันว่าจะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียตามธรรมชาติได้ โดยเปรียบเหมือนเป็นไตของกรุงเทพมหานคร และพระราชทานคำแนะนำว่า พึงใช้ธรรมชาติแก้ไขธรรมชาติ คือใช้พืชน้ำกรองความสกปรก และใช้แสงแดดบำบัด พร้อมทั้งเติมอากาศด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการต่อไปที่จะทรงโปรดให้ดำเนินการ คือโครงการบึงพระรามเก้า การส่งเสริมงานด้านช่าง โครงการพระดาบส ด้วยความสนพระทัยในด้านการศึกษาทางช่างและวิศวกรรมศาสตร์ ได้พระราชทานการสนับสนุนทั้งระดับวิชาชีพและการศึกษาขั้นสูง ในระดับวิชาชีพ ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดตั้งโครงการพระดาบสเพื่อฝึกเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้มีความสามารถทางช่างสาขาต่างๆสำหรับนำไปประกอบอาชีพได้ ในส่วนของการศึกษาขั้นสูง ได้พระราชทานทุนอนันทมหิดล ให้บัณฑิตทางวิศวกรรมศาสตร์ที่มีผลการศึกษาดีเด่น ได้ไปศึกษาต่อในระดับสูงณต่างประเทศ เพื่อนำความรู้กลับมาช่วยพัฒนาประเทศสืบต่อเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน